เสียงจากวิทยุเก่า ที่นั่งปอกฝักข้าวโพดกับยาย วิทยุเปิดข่าวเช้าพอดี เสียงผู้ประกาศพูดว่า ตลาดหุ้นวันนี้เปิดบวก นักลงทุนตอบรับข่าวดีจากธนาคารกลาง บทสนทนา ทียาย หุ้นคืออะไรหรอ ยายยิ้ม ยายก็ไม่รู้หรอกลูก แต่เขาบอกว่าคนที่รวยๆ ชอบเล่นหุ้น ที ตาโต งั้นโตขึ้น ทีจะเล่นหุ้น สมุดจดของเด็กชาย ยามเย็นหลังเลิกเรียน ทีนั่งบนเสื่อผืนเก่ากับสมุดเล่มบางปกสีฟ้า ทีเขียนบันทึกหน้าแรกในสมุดว่า วันที่ห้ามิถุนายน วันนี้ได้ยินคำว่าหุ้นครั้งแรก โตขึ้นฉันอยากเป็นคนที่มีหุ้น ความใฝ่รู้ในชั้นเรียน ห้องเรียนไม้หลังเล็ก ครูเขียนบนกระดานคำว่าเศรษฐกิจ ทียกมือตั้งคำถามเสียงดัง ทีคุณครูครับ หุ้นคืออะไรครับ ครูแปลกใจแต่ยิ้ม หุ้นก็เหมือนการเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆ ลูก ถ้าเราซื้อหุ้นก็เหมือนเราได้เป็นเจ้าของกิจการ เด็กๆ คนอื่นไม่เข้าใจ แต่ทีนั่งยิ้ม เหมือนเจอของเล่นชิ้นใหม่ กระปุกออมสินใบแรก เย็นวันเกิดของทีไม่มีเค้ก ไม่มีของขวัญหรูหรา ยายยื่นกระปุกออมสินพลาสติกทรงรถบรรทุกให้ ยายเก็บเหรียญไว้นะลูก วันข้างหน้าจะได้ซื้อของสำคัญ ทีของสำคัญของทีคือหุ้น ยาย ฮือฮือ เอาเลยลูก ยายจะช่วยเก็บให้ การตัดสินใจเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ ทีเดินผ่านร้านขายขนมหลังเลิกเรียน ถือเหรียญบาทในมือ เขาหยุดมองขนมแล้วเดินผ่านไป เพื่อนไม่ซื้อหรอ ทีไม่ละ เรากำลังจะเป็นเจ้าของบริษัท น่ารัก อบอุ่น แฝงความตั้งใจจริง ดาวแรกบนท้องฟ้าบ้านไม้ กลางคืนดาวเต็มฟ้า ทีนอนมองเพดานไม้ ใกล้จะหลับแต่ยังไม่วางสมุดบันทึก เขาเขียนอีกบรรทัดในสมุดว่า ฉันยังไม่รู้ว่าหุ้นมีหน้าตาเป็นยังไง แต่ฉันจะหามันให้เจอแน่ๆ เหรียญแรกของความหวัง เช้าวันเสาร์ แสงแดดลอดผ่านใบไม้ใต้ถุนบ้าน ทีเก็บเศษเหรียญจากการช่วยยายขายผักที่ตลาดนัด ยายยื่นเหรียญห้าบาทให้พลางพูดว่า ของหลานนะ เก็บไว้เป็นทุน ทีทำอะไร เขาหยิบกระปุกออมสินทรงรถบรรทุกขึ้นมา แล้วหย่อนเหรียญลงไป ตึง ทียิ้มกว้าง เหรียญแรกของหุ้นตัวแรกของผม ขนมหนึ่งชิ้น เท่ากับโอกาสหนึ่งก้าว เย็นวันจันทร์หลังเลิกเรียน หน้าโรงเรียนมีร้านขายขนม ทีเปิดกระเป๋า เจอเหรียญสิบบาทที่ยายให้ซื้อของว่าง เขามองขนมตาละห้อย แล้วตัดสินใจไม่ซื้อ บทพูดกับตัวเอง ถ้ากินวันนี้ก็ไม่มีหุ้นพรุ่งนี้ การกระทำเดินกลับบ้านเงียบๆ แล้วหย่อนเหรียญลงกระปุกทันที สมุดบันทึกของนักลงทุนตัวน้อย กลางคืนบนเสื่อผืนเก่าใต้แสงไฟสลัว ที่เปิดสมุดปกฟ้าแล้วเขียนรายการเงินสะสมรายวัน พร้อมคำว่า หุ้นยังมองไม่เห็น แต่เสียงเหรียญใกล้ขึ้นเรื่อยๆ มุมมองเป็นการเติบโตทางความคิดของเด็กที่เริ่มมีวินัย และมองเห็นเป้าหมายระยะยาว คำถามที่มากกว่าในหนังสือ ห้องเรียนตอนบ่าย ครูสอนเรื่องรายได้รายจ่าย ที่ถามครูว่า คนจนจะซื้อหุ้นได้ไหมครับ ถ้าเขาไม่มีเงิน ครูตอบอย่างจริงใจ เริ่มจากเงินน้อยก็ได้ลูก สำคัญคือความรู้และความตั้งใจ ผลลัพธ์ที่ยิ่งแน่ใจว่าเขาทำได้ แม้เขาจะมีแค่เหรียญเล็กๆ กระปุกพูดได้ วันฝนตก บ้านเย็นเฉียบ เสียงหยดน้ำตกจากชายคา ที่นั่งเขย่ากระปุกเบาๆ ฟังเสียงเหรียญกระทบกัน เขาหลับตายิ้ม แล้วพูดกับมันเบาๆ ว่า เราจะไปเมืองหลวงด้วยกันนะ หุ้นตัวแรก รอหน่อยนะ ตีความกระปุกกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่มีชีวิต วันที่ยายยิ้มโดยไม่พูดอะไร วันอาทิตย์ตอนเช้า ยายกับทีกำลังตากพริกหลังบ้าน ทีเดินเอากระปุกมาให้ยายดู ยายทีเก็บได้ครบหนึ่งร้อยบาทแล้วนะ ยายมองหน้านิ่งๆ แล้วหัวเราะเบาๆ ยายไม่เข้าใจหุ้นหรอกนะ แต่ยายเข้าใจหลานดี หลานเอาจริง ตั๋วรถไฟและจดหมายทุน เช้าตรู่วันหนึ่ง บ้านไม้หลังเดิมที่เริ่มเก่าและเงียบ ที่วิ่งกลับบ้านพร้อมซองเอกสารในมือ ตะโกนเรียกยาย ยายที่ได้ทุนเรียนต่อที่กรุงเทพแล้ว ในซองนั้นนอกจากทุนการศึกษายังมีบัตรโดยสารรถไฟเที่ยวแรกในชีวิต ยายมองตาทีด้วยน้ำตา หลานจะได้ไปหาหุ้นของจริงแล้ว เมืองใหญ่และความเวียนหัว สถานีรถไฟหัวลำโพง คนมากมาย รถเยอะเสียงดัง เหตุการณ์ที่มาถึงหอพักเล็กๆ พร้อมกระเป๋าผ้าใบเดียว กับกระปุกออมสินที่ห่อไว้ในเสื้อกันหนาว ความรู้สึกทั้งกลัว ทั้งตื่นเต้น แต่ใจเต็มเปี่ยมไปด้วยแรงผลักดัน กลับมาเจอครูผู้เปิดโลกอีกครั้ง ห้องพักอาจารย์ในโรงเรียนมัธยมปลาย ครูคนเดิม ครูเศรษฐศาสตร์ที่เคยตอบคำถามเขาเรื่องหุ้นตอนประถมศึกษาปีที่ห้า ย้ายมาสอนที่กรุงเทพ ทั้งสองได้เจอกันอีกครั้ง บทสนทนา ที่ครูครับผมพร้อมจะซื้อหุ้นแล้วครับ แต่ผมยังไม่มีพอร์ต ครูยิ้ม งั้นครูจะช่วยเปิดพอร์ตแรกให้หลานชายของยายคำเอง วันเปิดพอร์ต บริษัทหลักทรัพย์เล็กๆ ในห้างแห่งหนึ่ง ที่นั่งข้างครูกรอกแบบฟอร์ม เปิดบัญชีหุ้น โดยใช้ชื่อร่วมกับครู เพราะอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ เขาถือสมุดบัญชีลงทุนเล่มแรกในชีวิต มือสั่นนิดๆ โมเมนต์สำคัญ เจ้าหน้าที่ถามว่าจะซื้อหุ้นตัวไหนครับ ที่หยิบกระดาษที่เขียนชื่อหุ้นตัวหนึ่ง เป็นกิจการทำเกษตรอินทรีย์ขนาดเล็กที่เขาศึกษามาเอง หุ้นตัวแรกในพอร์ตจริง ห้องนอนหอพักเล็กๆ มีแสงไฟจากหน้าจอโทรศัพท์ ที่เปิดแอปดูหุ้นในโทรศัพท์หน้าจอขึ้นว่า คุณเป็นเจ้าของสิบหน่วยหุ้นในชื่อบริษัท เอ็กซ์ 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 แล้ว บรรยากาศเงียบสงบ ที่หยิบสมุดบันทึกเล่มเดิมขึ้นมา เขียนว่า วันนี้ฉันได้เป็นเจ้าของกิจการจริงๆแล้ว หุ้นตัวแรกของฉันอยู่ในมือแล้ว คำสัญญาต่อหุ้นตัวแรก ยามค่ำคืน ใต้แสงไฟสีส้มอ่อนๆ ที่หยิบกระปุกออมสินเก่าขึ้นมาดู มันเต็มไปด้วยรอยขูดขีด สีลอก และฝาปิดหลวมๆ บทพูดกับตัวเอง น้ำเสียงแน่วแน่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะไม่ขายหุ้นตัวนี้ มันไม่ใช่แค่เงิน แต่มันคือความพยายามของฉันตั้งแต่เด็ก มันคือจุดเริ่มต้นของอนาคต หุ้นตกวันแรก หัวใจก็สั่น ค่ำวันหนึ่ง ทีนั่งจ้องหน้าจอมือถือ แอปแสดงราคาหุ้นของเขา สีแดงเด่นขึ้น เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทีตกใจ มือสั่น พยายามหาเหตุผลจากข่าว ทำไมมันลด บริษัทไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นา เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราพลาดไหม ผลกระทบทางอารมณ์เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกว่าหุ้นไม่ใช่ของวิเศษ แต่มันเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่มีใต้น้ำมากกว่าที่มองเห็น ห้องสมุดที่กลายเป็นห้องวิจัย ห้องสมุดโรงเรียนเงียบสงบแสงแดดส่องลอดหน้าต่าง ที่เริ่มหยิบหนังสือเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์การเงินและการลงทุนมาอ่าน เขาจดโน้ตคำศัพท์เช่น P R O D C A กระจายความเสี่ยงลงในสมุดปกฟ้า บทพูดกับตัวเอง เราไม่ใช่แค่ต้องซื้อหุ้นให้เป็น แต่ต้องเข้าใจมันจริงๆ เข้าสู่โลกของกลุ่มออนไลน์ กลางคืนในห้องพัก ทีจ้องหน้าจอแล็ปท็อปมือสอง เขาเข้ากลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งชื่อมือใหม่เล่นหุ้นด้วยใจ เริ่มโพสต์คำถาม แชร์ไอเดีย และอ่านคอมเมนต์ของคนอื่น ผลลัพธ์ มีพี่คนหนึ่งในกลุ่มตอบเขาว่า ลงทุนไม่ใช่การหาเงินเร็วๆ แต่มันคือการเข้าใจคุณค่าของสิ่งที่เราถืออยู่ การลองผิดลองถูก แอปลงทุนในมือถือเริ่มมีหุ้นมากขึ้น ที่แบ่งเงินที่เก็บได้จากทุนบางส่วน ลงทุนในหุ้นอีก สองถึงสาม ตัว บางตัวราคาขึ้นดีใจ บางตัวราคาตกใจหาย แต่เขาเริ่มเขียนวิเคราะห์ของตัวเองไว้หลังซื้อทุกตัว บทพูดกับตัวเอง หุ้นตัวไหนทำให้เรานอนไม่หลับ แปลว่าเรายังไม่เข้าใจมันดีพอ จดหมายจากบ้าน ที่เปิดซองจดหมายจากยาย ข้างในมีแบงค์หนึ่งร้อยบาทหนึ่งใบ กับข้อความเขียนด้วยลายมือสั่นๆ ยายไม่มีความรู้เรื่องหุ้น แต่ยายเชื่อในหลานเสมอ ใช้แบงค์ใบนี้กับสิ่งที่คิดว่าใช่ แต่อย่าลืมกินข้าวนะ ทีนั่งเงียบน้ำตาไหลเบาๆ เขาเอาเงินใบนั้นไม่ลงทุน แต่ใส่กรอบไว้บนโต๊ะ เพราะมันมีค่ากว่าหุ้นตัวไหนทั้งหมด หุ้นของความอดทน กลางคืนปลายปีหนึ่ง ทีเปิดดูพอร์ตหุ้นของตัวเอง หุ้นตัวแรกที่เคยลดราคาวันนั้น ตอนนี้กลับขึ้นมามากกว่าตอนซื้อเสียอีก เขาไม่ดีใจแบบเด็กๆ เหมือนวันก่อน เขานั่งนิ่งๆ แล้วหยิบสมุดปกฟ้าขึ้นมา เขียนว่า ไม่ใช่หุ้นที่โตขึ้น แต่เป็นใจเราต่างหากที่โต ห้องทำงานเล็กๆ กับโต๊ะไม้เก่า คอนโดเล็กๆ ในกรุงเทพ โต๊ะไม้ตัวเก่าซื้อจากตลาดมือสอง วางโน้ตบุ๊กกับกระถางต้นไม้หนึ่งต้น ที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ กำลังออกแบบเว็บเพจบริษัทของตัวเองชื่อ First Share Capital บทพูดกับตัวเอง เริ่มจากห้องนี้แหละ ที่ที่เราจะเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของอนาคตของตัวเอง อารมณ์ตื่นเต้นแต่เรียบง่าย เหมือนตอนเขาได้หุ้นตัวแรกคราวนี้ เขาจะแบ่งหุ้นในฝันให้คนอื่นบ้าง ลูกค้ารายแรก ร้านกาแฟเล็กๆ ย่านชานเมือง เสียงรถผ่านไปมาด้านนอก ชายวัยกลางคนที่ขายก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านมาตลอดชีวิต นั่งฟังทีอธิบายเรื่องการลงทุนอย่างใจเย็น ชายคนนั้นถาม จะเริ่มได้เหรอ มีแค่เงินเก็บเดือนละพัน ทีตอบด้วยรอยยิ้มจริงใจ เริ่มได้ครับ ผมเองก็เริ่มจากแค่เหรียญเดียว โมเมนต์เขากลายเป็นลูกค้ารายแรกที่ไม่ใช่แค่ลูกค้า แต่คือบทพิสูจน์ว่าแนวคิดของทีใช้ได้จริง เสียงตอบรับแรกในโลกออนไลน์ กลางดึกทีนั่งอยู่ในห้องทำงาน ดูสถิติคนเข้าชมเว็บไซต์ของเขา จำนวนผู้ติดตามจาก หนึ่งเจ็ดห้าแปดสองศูนย์ศูนย์ คนภายในสัปดาห์เดียว มีคอมเมนต์จากผู้หญิงคนหนึ่งใต้โพสต์ความรู้ที่เขาเขียน ขอบคุณมากค่ะ ดิฉันเพิ่งรู้ว่าเงินหลักร้อยก็สร้างอนาคตได้ ทีมองหน้าจอแล้วยิ้มเงียบๆ ความรู้ของเราถึงมือคนจริงๆแล้ว เวทีเล็กของการพูดครั้งแรก ห้องสัมมนาเล็กๆ ในมหาวิทยาลัย มีคนเข้าร่วมราว สามสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษา ที่ได้รับเชิญให้มาเล่าเรื่องเส้นทางนักลงทุนจากศูนย์ เขาขึ้นเวทีพร้อมสมุดเล่มเก่าในมือ สมุดที่เขาเคยเขียนบันทึกตอนอายุ สิบ ขวบ บทพูดไฮไลท์ ในสมุดนี้ผมเคยเขียนว่าโตขึ้นฉันอยากมีหุ้นของตัวเอง วันนี้ผมมีหุ้นและผมกำลังช่วยคนอื่นมีหุ้นของเขาเองเหมือนกัน เสียงปรบมือดังขึ้น แต่ที่ดังกว่าคือเสียงศรัทธา ทีมงานสามคนและความฝันร่วมกัน ห้องเช่าที่ถูกเปลี่ยนเป็นออฟฟิศขนาดย่อม โต๊ะไม้สองตัว เก้าอี้ไม่เข้าชุด ที่นั่งประชุมกับเพื่อนอีกสองคนที่มาร่วมทำบริษัทด้วย เขาเขียนบนไวท์บอร์ดว่า ภารกิจของเราทำให้คนธรรมดาเข้าใจว่าพวกเขาก็ลงทุนได้ ความรู้สึกเล็ก เรียบง่าย ไม่มีแสงสี แต่มีพลัง คำพูดจากที เราอาจไม่ใช่บริษัทใหญ่ แต่เราจะเป็นบริษัทที่จริงใจกับคนตัวเล็กมากที่สุด กลับบ้านพร้อมความหมายใหม่ของคำว่ารวย บนรถทัวร์กลับบ้านต่างจังหวัด เสียงล้อคูดกับถนน ทีนั่งมองออกหน้าต่าง มือถือโชว์ข่าว First Share Capital ได้รับรางวัลบริษัทสตาร์ทอัพที่น่าจับตามอง เขาหยิบสมุดเล่มเดิมขึ้นมาเปิดหน้าสุดท้ายเขียนว่า วันนี้ผมรวยแล้ว ไม่ใช่เพราะเงินในบัญชี แต่เพราะผมมีค่าในชีวิตคนอื่น รถทัวร์เคลื่อนตัวผ่านทุ่งนา ภูเขา และท้องฟ้า พร้อมเสียงบรรยายในใจของทีว่า หุ้นตัวแรกที่เราลงทุนอาจไม่ใช่หุ้นในตลาด แต่มันคือหุ้นในตัวเองที่เราเชื่อมาตลอดสิบกว่าปี กลับบ้านพร้อมกระเป๋าใบเดิม สถานีรถไฟเล็กรถไฟเล็กในต่างจังหวัดลมเย็นๆพัดผ่าน ทีในวัยสามสิบก้าวลงจากรถไฟ กระเป๋าผ้าใบเก่าที่ใช้ตอนเด็กยังอยู่กับเขา เขาเดินกลับบ้านไม้ที่ยังคงยืนอยู่แม้จะเก่าลงไปอีก ยายคำยืนรออยู่ที่ประตู ยิ้มและพูดว่า ยายไม่เคยทาสีบ้านใหม่ เผื่อหลานจะกลับมาจำบ้านได้ง่ายขึ้น ทีหัวเราะเบาๆ ไม่ต้องทาหรอกครับ บ้านหลังนี้ทาสีไว้ด้วยความฝันของผมแล้ว สมุดเล่มเดิมและหุ้นที่ไม่เคยขาย กลางคืนใต้ถุนบ้านทีนั่งอยู่ข้างยาย เปิดสมุดบันทึกปกฟ้าเล่มเดิม ข้างๆมีหุ้นตัวแรกที่เขาเคยซื้อยังอยู่ในบัญชี เขาไม่เคยขายมันเลย ทีชี้ให้ยายดูหน้าแรกของสมุดที่เขียนว่า โตขึ้นฉันอยากมีหุ้นของตัวเอง แล้วเขาพลิกมาหน้าสุดท้ายที่เขียนว่า ตอนนี้ฉันมีหุ้นของคนอีกหลายร้อยชีวิต ยายยิ้มไม่พูดอะไร แต่มือเธอลูบหลังทีเบาๆ แบบที่เธอเคยทำตอนเขายังเป็นเด็ก คำเชิญจากโรงเรียนเก่า จดหมายเชิญจากโรงเรียนประถมที่ทีเคยเรียน ขอให้เขามาเล่าเรื่องชีวิตในวันเด็กแห่งชาติ ทีอ่านจดหมายแล้วหัวเราะ ครูยังจำเด็กที่ถามว่าหุ้นคืออะไรได้อยู่เหรอเนี่ย ภาพตัดไปทีเริ่มเขียนสไลด์สำหรับการบรรยาย โดยเปิดสไลด์แรกด้วยภาพกระปุกออมสินทรงรถบรรทุก หุ้นที่ไม่อยู่ในตลาด โรงเรียนหลังเก่า เสียงเด็กหัวเราะ วิ่งเล่นรอบลานดิน ทีขึ้นเวที ถือสมุดปกฟ้าในมือ คำพูดบนเวที พวกเรารู้ไหม หุ้นไม่ใช่แค่ในโทรศัพท์หุ้นคือทุกสิ่งที่เราดูแล ยายผมเคยลงทุนกับผมด้วยข้าว ไข่ดาว และคำว่า เชื่อในหลาน วันนี้ผมโตมาได้เพราะหุ้นของยาย หุ้นของหัวใจ เสียงเงียบแล้วกลายเป็นเสียงปรบมือของเด็ก ครู และคนในชุมชน คืนที่ใต้ถุนบ้านเงียบและอบอุ่น ค่ำวันเดียวกัน ลมโชยอ่อนๆ ทีนั่งมองดาวกับยายใต้ถุนบ้าน ข้างตัวคือกระปุกออมสินที่ยายเก็บไว้ให้ตลอด ถึงแม้จะไม่ได้ใช้แล้ว แต่ยายไม่เคยทิ้ง บทสนทนาเบาๆ ทียายรู้ไหม กระปุกนี่เปลี่ยนชีวิตทีเลย ยาย มันไม่ใช่กระปุกหรอกลูก แต่เป็นใจของหลานที่มันแน่นอยู่ข้างในต่างหาก หุ้นของหัวใจ เช้าวันถัดมาทีเขียนข้อความใหม่ในสมุดเล่มเดิม วันนี้ฉันค้นพบหุ้นที่สำคัญที่สุดในชีวิตแล้ว ไม่ใช่หุ้นในตลาด ไม่ใช่ตัวที่โตเร็ว แต่มันคือหัวใจของคนที่ไม่เคยหยุดเชื่อในเรา และหัวใจที่ไม่หยุดเชื่อตัวเอง ถ้าเคยมีใครลงทุนในหัวใจเรา อย่าลืมตอบแทนเขาด้วยชีวิตที่ดีของเราเอง จบบริบูรณ์